ครับสวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ไม่ได้ทำการไลฟ์นะครับแต่จะนำเอาวัตถุมงคลนะครับมาอัปเดตพอดีมี พี่ๆนะครับหลายๆท่านนะครับทักมาสอบถามว่าตอนนี้มีรุ่นอะไรนะครับราคาเท่าไหร่นะครับผมก็จะมานะครับถ้ารุ่นไหนที่ผมมีหลายองค์นะครับมี หลายรายการแบบนี้ผมก็สามารถที่จะแบ่งปันนะครับให้ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ ให้ในราคาที่ ไม่แพงนะครับบวกบางๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีขององค์หลวงปู่นะครับอยากให้วัตถุมงคลนะครับที่ ดีนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับขององค์หลวงปู่เนี่ยกระจายนะครับไป ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะทางใกล้หรือทางไกลนะครับ มาเริ่มกันที่ นะครับรุ่นแรกนะครับอย่าง พระผงดวงเศรษฐีนะครับ สวยๆนะครับคัดสวยนะครับมวลสารนี่เต็มเปี่ยมนะครับ ก็ยังมีเหลือนะครับตอนนี้เหลืออยู่2องค์นะครับ ก็สามารถแบ่งปันนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับ พระผงดวงเศรษฐีเนี่ยเหมาะในการนะครับ อาราธนาขึ้นคอนะครับค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโภคทรัพย์นะครับมีทรัพย์สมบัตินะครับยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบนี้นะครับต้องอาศัยพึ่งบารมีของหลวงปู่นะครับรายการต่อไปเนี่ยเป็น พระปิดตานะครับพระปิดตาปลดหนี้เนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับจำนวนการสร้างนี่ ราวๆเพียงแค่ 4,000 องค์นะครับ เป็นพระหลักอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระปิดตา ของหลวงปู่นะครับ เป็นพระหลักนิยมสากลนะครับเนื้อผงไม้ตะเคียนสวยงามนะครับ เป็นธรรมดานะครับของพระเนื้อผงนะครับก็ต้องมีความก่อน นะครับยิ่งใส่มวลสาร ที่ศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเยอะเท่าไหร่ความก่อนนี่ก็จะเยอะนะครับเพราะว่า มวลสารนะครับจะไม่จับตัวกันเหมือนปูนนะครับ ถ้าวัตถุมงคลรุ่นไหนมีส่วนผสมของปูนเยอะๆนะครับพระเนื้อจะแข็งนะครับแข็งนะครับแต่ดูได้ความแข็งแกร่งนะครับแต่ยังดู ไม่มีความ มีเสน่ห์ไม่ค่อยมีมนต์ขลังนะครับแต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลนะครับอย่างเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับ เนื้อเนี่ยจะคล้ายๆฟูๆนะครับแล้วก็มีมวลสารนะครับเม็ดมวลสารสีขาวๆเนี่ยกระจายอยู่รอบตัวนะครับ ส่วนความชัดไม่ชัดเนี่ยเป็นเรื่องปกติของพระเนื้อผงนะครับ จะไปซีเรียสมากไม่ได้นะครับถ้าเป็นพระเนื้อผงนะ ยิ่ง มีการนะครับจับมีการแกะบ่อยๆนะครับก็ต้องมีความกระเทาะนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องนำไปเลี่ยมกรอบเลยนะครับ ด้านหลังนี่เป็นยันชุดเดียวกันกับเหรียญเหนือดวงนะครับน่าใช้มากๆนะครับยันคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน นะครับเป็นสายวิชาเอกอีกหนึ่งวิชานะครับของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับที่ได้รับการสืบทอดมาจากสายของหลวงปู่ นะครับสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักประเทศลาวนะครับ ส่วนปิดตาปลดหนี้นี่ก็ยังเหลืออีกหลายองค์นะครับเหลือประมาณ 4-5 องค์นะครับ ยังพอสามารถแบ่งปันให้ได้นะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ ราคาหลักร้อยครับสามารถทักมาสอบถามในไลน์ นะครับช่องทางไลน์ของผมนะครับเพื่อความสะดวกนะครับ ได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาตามเบอร์โทรนะครับที่ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ มีคนรับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ รายการต่อไปเป็น สาริกาโอ้ไม่ใช่นะครับขออนุญาต เป็น พระ นะครับรุ่นเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับเป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับสวยงามมากนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ ผมว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์ นะครับมีมนต์ขลังในตัวนะครับ เพราะว่าการแกะการออกแบบเนี่ยมีความเรียบง่ายมี เหมือนมีความเข้มขลังนะครับดูทีไรเนี่ยไม่เคยเบื่อนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับในอนาคตที่จะได้รับความนิยมจากศิษยานุศิษย์ครับตอนนี้นี่ราคาไม่แรงนะครับ สามารถจับหาเป็นเจ้าของได้นะครับอย่างซีนเดิมๆเนี่ยราคาก็ประมาณ 400-500 นะครับ ด้านหลังนี่ครับมีที่มาที่ไปตอนที่ผู้สร้างออกแบบนะครับหลวงปู่ นะครับท่านแนะนำนะครับท่านเมตตาให้นำมอบนะครับพาปางเปิดโลกให้2 องค์นะครับ ท่านบอกให้นำไปใส่หลังเหรียญนะครับเป็นเปิดโลกบันดาลทรัพย์นะครับ ความหมายดีมากนะครับ เหรียญเปิดโลกนะครับโดยเฉพาะพระคาถานะครับคำว่าโลกวิถูด้านหลังเหรียญเนี่ย แปลว่าผู้รู้แจ้งโลกนะครับ แล้วก็มีรัศมีขึ้นนะครับ แล้วก็มียันอีก2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งแทนพระอินทร์นะครับ อีกชุดหนึ่งแทนพระพรหมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับล่าสุดของปีนี้เลยนะครับแต่มีความสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญเปิดโลกนี้ก็ยังมีนะครับยังมีอยู่ประมาณ3เหรียญนะครับตอนนี้เพราะว่าเมื่อวานนะครับผมก็ได้ รับวัตถุมงคลมาประมาณอย่างละรุ่นละ 20-30 นะครับ องค์นะครับ30เหรียญนะครับแต่ตอนนี้ก็มี คนที่จองไว้แล้วก็มาขอแบ่งไปเรียบร้อยนะครับเหลืออย่างละประมาณ 4-5 เหรียญนะครับ ต่อมานี่เป็นเหรียญสาริกาลิ้นทองนะครับ เหรียญนี้ก็มีความสวยงามอีกเช่นกันนะครับเป็นเหรียญเอกลักษณ์เรียบง่ายแต่ไม่มักง่ายนะครับ เหรียญในรูปทรงเป็นวงกลม นะครับรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับอยู่กลางเหรียญเลยนะครับ จัด balance ในการออกแบบนี้ดีมากนะครับด้านบนเนี่ยลงว่าสิริจันโท ด้านล่างนี่เป็นปีพศนะครับที่สำคัญหลังเหรียญรุ่นนี้เนี่ย นะครับเป็นยันสวยงามมากครับเป็นยันสาริกาลิ้นทองนะครับหันหน้าเข้าหากัน อักขระธรรมนะครับด้านบนลงไว้ว่าเอหิจิตตังปิยังมะมะเป็นพระคาถาเรียกลาภเรียกจิตนะครับ ให้คนมาเมตตาให้คนมา สนใจนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเหมาะในการอาราธนาขึ้นคอนะครับค้าขายเจรจา ภาษาพาพีนะครับดีนะครับตรงกลางนี่มีสังเกตดีๆจะมีโค้ด1โค้ดนะครับเป็นโค้ดประจำตัวหลวงปู่คือโค้ดสร ครับด้านล่างเนี่ยเป็นพระคาถา2ชุดนะครับในสายวิชาจตุรธาตุหรือธาตุทั้ง4นะครับ ลงไว้ว่านะครับ อะมะ อะอุอะมะอะอุนะครับ ด้านล่างก็เป็นหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย นะครับถ้าติดตามในกลุ่มของคุณเมียนชัยสมปรารถนานะครับซึ่งท่านเป็น <coughs> ผู้สร้างนะครับจะเห็นได้ว่าพิธีรีตองในการจัดสร้างเนี่ยดำเนินการจัดสร้างในพิธีวิถันมากนะครับถ้าพูดถึงว่า พิธีเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของเหรียญวัตถุมงคลเลยนะครับเป็นวัตถุมงคลจริงๆจังๆนะครับเพราะว่าการจัดสร้างเนี่ย ปาณีตตามแบบแผนโบราณมีการหาฤกษ์ผานาทีนะครับมีการรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาพีมาปลุกเสกนะครับ เรียกจิตเรียกอาการนะครับ หลายขั้นตอนมากๆนะครับเรียกได้ว่าสร้างยากมากๆนะครับถ้าใครจะนะครับ บูชาหรือว่าขอแบ่งปันไปพึ่งพุทธคุณนำไปพกติดตัวเนี่ยแนะนำเลยครับไม่ต้องเป็นเนื้อสูงหรอกครับเป็นเนื้อล่างๆเนี่ยก็พอแล้วครับ ทุกเนื้อเนี่ยหลวงปู่ปลุกเสกเหมือนกันหมดนะครับ แต่ผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่า <coughs> ทองแดงบริสุทธิ์เนี่ยเวลาเลี่ยมกรอบเนี่ยสวยไม่แพ้เนื้ออื่นๆเนื้อสูงๆเลยครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย <coughs> ให้สังเกตดูนะครับเวลาเอียงเหรียญนะครับจะเห็นรัศมีนะครับพุ่งออกจากตัวหลวงปู่ในรอบเหรียญเลยนะครับ ยิ่งใช้กล้องส่องเนี่ยเห็นชัดมาก สวยงาม ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับรัศมีเนี่ยออกมาจากองค์หลวงปู่เนี่ยกระจายออกมารอบเหรียญนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีรุ่น ต่อไปนะครับเป็น หันข้างนะ หันข้างเลื่อนสมณศักดิ์เป็นวัตถุมงคลรุ่นเก่าแล้วนะครับออกปี64นะครับ ออกปีที่แล้วนะครับแต่มีความสวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยมีคนมาบูชาแล้วนะครับแต่ หลังๆมาเขาเปลี่ยนใจนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะฮะ เพราะว่าผมมาสังเกตดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ย เหรียญนี้นะครับหมายเลขนะครับ16888นะครับ เขาเรียกว่าเลขรวยทางเดียวนะครับ ก็คือรวยอย่างเดียวนะครับ เพิ่งมาสังเกตดูนะครับผมเพราะปกติผมก็ไม่ค่อยได้สังเกต พวกเลขนัมเบอร์เท่าไหร่นะครับ มีความสวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สร้างนะครับลักษณะคล้ายคลึงกับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโร ให้ชมความสวยงามนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่หลายเนื้อนะครับมีเนื้อมหาชนวนแล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับยิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยเนื้อมหาชนวนเนี่ยครับ เป็นเนื้อที่ มีความเข้มขลังอีกหนึ่งเนื้อนะครับเป็นเนื้อราคาไม่แพงเป็นเนื้อต่ำๆนะครับแต่ ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับสาย ลูกศิษย์ลูกหาที่ต้องการวัตถุมงคลไปพึ่งพุทธคุณนะครับ การสร้างวัตถุมงคลประเภทเหรียญเนี่ยจะมีการใช้โลหะในหลายๆอย่างนะครับมีหลายๆเนื้อ เนื้อล่างๆก็จะนับตั้งแต่เนื้อทองแดงนะครับถือว่าถูกสุดนะครับ แล้วก็เนื้อทองฝาบาทและเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนี่ไม่ใช่ทองเหลืองบริสุทธิ์นะครับคำว่าทองเหลืองสมัยก่อนนั้นก็คือการ เอา นะครับ โลหะมวลสารต่างๆมารวมกันนะครับก็จะเป็นทองเหลือง แล้วก็จะมีอัลปาก้านะครับอัลปาก้าเนี่ย <coughs> แล้วก็จะมีพวกประเภทสัตตะแล้วก็นวะนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับเนื้อมหาชนวนเนี่ยเป็นการนำเอา ชนวนมวลสารต่างๆนะครับพวกเหล็กอาถรรพ์พวกโลหะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาหลอมนะครับแล้วก็นำไปปั๊มนะครับแล้วเหรียญมหาชนวนเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเนื้อแจกทานนะครับอย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตรงโค้ดเนี่ยจะต่อโค้ดคำว่าแจกทานถึง3โค้ดนะครับเหรียญนี้มีความพิเศษนะนี่ครับ นะครับแจกทานนะครับ ด้านหลังนะครับลงเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบชาติเตชะสุนีมะ ภูจนาวิเวนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ ศิษย์สร้างถวายนะครับ สีเนี่ยจะออกคล้ายๆกันกับเนื้อนวะนะครับถ้าสัตตะนี่ก็จะเกี่ยไปทางทองแดงนะครับ <coughs> อย่างนวะเนี่ยก็เป็นการนำเอาโลหะนะครับทั้ง9ชนิดนะครับนวะเนี่ยภาษา บาลีนะครับแปลว่า9อัฏฐ8นวะ9 9ชนิดนะครับมารวมกันนะครับ <coughs> อย่างสัตตะเนี่ยแปลว่า7หมายถึงว่าเอาโลหะทั้ง7ชนิดนะครับมารวมกันแต่เนื้อมหาชนวนเนี่ย ไม่รู้กี่ชนิดนะครับไม่รู้กี่อย่างนะครับนำมารวมกันนะ อันไหนที่ดีอันไหนเป็นพลสิทธิ์อันไหนที่ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิคุณในตัวเนี่ย นำมาหลอมนะครับ <laughs> นำมาหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวเนี่ยเป็นเนื้อมหาชนวนแล้วก็แจกทาน นะ เวลาใครมาทำบุญมาร่วมพิธีนะครับหลวงปู่ก็จะนำเหรียญนี้นะครับให้ ไม่ว่าจะยากดีมีจนเป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐี เป็นพ่อค้าวานิชเป็นยาจกนะฮะ หาเช้ากินค่ำได้รับเหรียญเดียวกันหมดครับทุกคนเท่าเทียมกันบ่งบอกถึงว่าความมีเมตตาขององค์หลวงปู่ ไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยจะ